ป๊าด
อ้าว ต้องให้
ป๊าดพุ่นพุ่นพี่น้อง
เพิ่นเบิ่ง หอม
หอมห่วยห่วยมันแซงนี่เด้อไผบ่เคยเห็นมันแซงนี่เบิ่งนี่
เพราะว่าสิพ่อได้
เออจะว่าสิพ่อได้พุ่น
ตกออกจากว่า
ป๊าดเพิ่นได้เต็มกระตาโลด ไก่ก็สิได้แต่ละหัวเนาะแม่ พุ่นพี่น้องเบิ่ง หัวทอยังล่ะพุ่น ป๊าด ใส่พ่อหัวละไป
กำลัง
นี่เด็พี่น้องเบิ่งพุ่น มีแต่หัวใหญ่ๆ ป๊าด นั่งรถมาแต่บักไก่ก็สิได้แต่ละหัวเนาะแม่ พี่เบิ่ง ใส่ใส่มันอยู่น้ำจังได
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันสิลงหัวบ่ล่ะนั่นน่ะ นั่น อี
นี่
โอ้
โอ้
ย
ย
<laughs> หามไง ขอดละงองอยู่
ทำไมมันเป็นหัวล่ะบัดนี้นี่
เออ
เออ
อุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อัน
เอาไหมเอาไหม
มันอยู่น้ำมันฟังซี เนาะแม่เนาะอยู่น้ำฟังซีเด้อพี่น้อง
ฟัง มีแต่หนาม
เออ นางโดนมาแต่บักไก่จะว่าข่อยเหงาแหม่ ฮ้อนก็ฮ้อน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหาอยู่ได้อีกกันเนาะ ได้เนาะ
ใส่
นี่ล่ะ นี่ล่ะเสียมันนี่ นี่นี่
ให้แม่เป็นเครียดจังไดแม่
นี่นี่นี่
เออ
นี่ ไปลองเบิ่งกันบัดนี้ก็ มีบ่เนาะ
นั่นนั่นนั่น
อืม
นี่เนาะพี่น้องเขาก็มาขุดน้ำฟังซี่เนาะแม่เนาะ เออน้ำฟังซี่มันจังสิมี พี่ละมาทางยโสพี่ละ หาหลักขุดของเพิ่นบ่สิด่าบ่เพิ่น เดี๋ยวพุ่น
กำลังกำลังมาได้บ่เนาะ
นั่น มันเป็นอันนี้บ่แม่
อืมนี่
ใส่ใส่ นั่นนั่นนั่น
บ่มีหัวมัน
โอ้ย
หัวอยู่ไสวะ โอ้ย
<laughs>
หัวบ่มี หัวมีหัวได้วะ นี่เด้นี่เด้เบิ่งก่อน
ใส่ใส่ใส่
นี่นี่ลงไปมีหัวมีบ่
ใส่ใส่ทางไหน
นี่ นี่
เป็นตะคือบ่ล่ะแม่
ไหนล่ะ นี่
อืมพอบ่
นี่
นั่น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 
เฮ้ยล่ะหัวมัน คือว่าเห็นมันบ่มีหัว คือว่าเห็นล่ะ
โอ้
อืมลองเบิ่งกัน นั่งอีกเบิ่ง
ใส่ลงหัวบ่
ลงบ่
บ่ลงซ้ำ โอ้ย เออ นางล้นมาตั้งบักไกลเนาะ โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องมันก็อยู่น้ำฟังซี่ นี่ฟังซี่จังสี่ พอละไปพอละไปใส่มาปอกหัวใหญ่เหรอพะนะ น้องบ่น้องบ่
ตัดแล้ว
ใส่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว เหนียว นี่
อยู่แบบใดมันเป็นน้ำติงกันบ่
นี่ นี่
นั่น อุ้ยพี่น้องเบิ่งพุ่นพุ่นพุ่น
โอ
หัวตุ้บรูอยู่เนาะแม่เนาะ
โอ
มันกันน่ะ
้ เหนียวเหนียว
พุ่น
อืมพิษเสียม
เฮ้ย
โอ้ย จังไดมันจังสิขุดได้นี่เหนียวติดเสียมปันนี่ อื้อ เอาบัด
ใส่ใส่
อื้อ อื้อ อุ้ยอันนี้ยาวเด้อนี่
อุ้ย
อันนี้ยาว
พี่น้องเบิ่งแน่พุ่น
อันนี้ยาว
หัวถอยยังละแม่นกำปั้นหลวงพ่อ
นี่
อุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น อืมใส่แม่เบิ่งแน่
เหนียว
พุ่นอุ้ย พี่น้อง พุ่นฮะเบิ่งหัวมัน
เหนียว
อืม โอ้ยก็สิได้แต่ละหัวนี่ยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้แต่ละหัวนี่ว่าแม่นธรรมดาเด้
นี่เฮ็ดอีกเรา
ใส่ใส่ใส่
นี่ สับอีกเนี่ย
โอ้ย สับมัน
เออ
นั่น
อืม นี่ใช้น้ำ
คืออยู่บ่ พุ่นทางพุ่นเพิ่นมาคืออยู่พะนะพี่น้องใส่
นี่นี่นี่ นี่นี่แม่โจกเอาเลยได้โจกเอา
ใส่
โจกเอาเลยนี่นี่นี่มันเหนียว
ปาด
นั่น
พี่น้องเบิ่งหัวมันใหญ่แน่พุ่น ปาด
เออมันสับ เหนียว อืม
ปาดมันเป็นหัว เบิ่งแน่พุ่นพี่น้องเคยกินบ่มันแซง พี่ โอ้ย พุ่น นี่ล่ะพี่น้องมันเป็นเขี้ยแบบนี้นี่เขี้ยมันแซงนี่เขาเอิ้นว่ามันแซงพี่น้องเบิ่ง เนี่ย เขี้ยมันน่ะ มันสิเป็นใบคือจังใบอันอันนี้เฮ้านี่แหละ มันก้นลงไปมันหันมีหัว หัวมันไปน้ำติงมันสิมีติงหน่อยๆไปนะมันสิลงหัว อันใดบ่ลงกับบ่ได้นี่พี่น้องยากคือกันล่ะก้นขันพ่อหมองมันจังใดเนาะแม่เนาะ ขันว่าพ่อหมองมันว่าใดดินั่น
โอ้ยเขี้ยมันมีอยู่ใต้อุ้มนี่
พุ่นเพิ่นว่าเขี้ยมีอยู่ใต้อุ้มพะนะ
นั่น
พุ่นพี่น้องเบิ้ง หัวถอยยังล่ะพุ่น ปาด เบิ้งเพิ่นกับมุดคือกันล่ะพี่น้องมันอยู่จังซี่ล่ะมันต้องมุดหา คันบ่มุดหามันบ่ได้มันอยู่น้ำขางน้ำขางหยังจังซี่ มุดหามัน
แต่ว่ามันสิมีมันสิหัวใหญ่บ่
อืม นั่นพี่น้องเบิ้งอุ้ย
นี่ โอ้ย
ลงหัวอยู่พี่น้อง
หืม
เบิ้งหัวนี่แน่พุ่น ให้แม่ก้นดีๆเด้อก้นออกข้างๆเด้อ
หืมมันออกยาว อือหือมันเหนียวนี่
ให้แม่จกเบิ่งก่อนจกเบิ่งก่อน
อือหือ
นั่น
อือ
ป๊าดพี่น้องมันลงหัวตอนนั้น อืม เป็นอย่างบุญอย่างคุณอยู่พอ ขี่รถมาจังบักไกลบุ้ย
โอ
จากร้อย้เอ็ดมายโสพี่น้องเบิ่งพุ่น กว่าสิได้แต่ละหัวจะเป็นยากลำบากให้
อืม อือหือ
เลิกว่าล่ะแม่บุเลิกเลิกเด้อ
เดี๋ยวมึงมึงมึง อือหือ อือหือ ห่วย
เออพุ่นพุ่น
อือหือ
พุ่น
อือหือ
นั่นนั่น ปาด อุ้ย
นั่น
ปาดพี่น้องว่าเม็ดกำปั้นใหญ่ เบิ่งได้พุ่น
อ่า โอ้ยหาของนี่ออกมา อืออือ
เฮ้ยเบิ่งเขี้ยเบิ่งเขี้ยกันน้อยๆเนาะแม่เนาะนี่เบิ่งนั่น
อืม
เขี้ยกับพ่อใหญ่
อืม
แต่หันลงหัว
นั่นเลยเขี้ยหนึ่งหุ่นเขี้ยหนึ่งที่หุ่น
นี่เขี้ยหนึ่ง
นี่มันลงนี่
โอ้ยพุ่น
นี่เขี้ยหนึ่งอีก อืมเอาว่ะ
เบิ่งในพุ่นพี่น้อง โอ้ย หัวใหญ่คัก
อืม นี่ก็มันลงมันมันสิมีหัวบ่
มันก็
ใช่ล่ะ อืม
อุ้ย บ่มีหัวอยู่ว่ะแม่ ข่อยมาขุดอยู่นี่ล่ะข่อยบ่ได้ ข่อยเมื่อย มันฮ้อนบัด นั่นนั่นนั่น เห็นบ่นั่น อะปุ้ย เบิ่งแน่เบิ่งแน่พุ่นเออ หัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ตามใครหำหาล่ะแม่
เอ้ยบ่สมกับเกีย
เขี้ยบักใหญ่หนึ่ง
หัวน้อยๆ โอ้ นี่นั่น นั่น
นั่นนั่นพ่ออีกแล้วพี่น้องเบิ้งพุ่นใช่ไหม
นี่นี่
นั่น
นี่
โอ้ยมันอยู่น้ำติงแน่อู้เป็นนอปอเอแปลงงามคักเนาะ ปาดพุ่น
โอ้ มันคือหัวน้อยเถอะละปะนั้นนี่
เออ
เอ้าเหนียว
นะ
เออมาโจกมาโจก
เป็นไงแต่เป็นทางพุ่น โอ้ยพุ่นในเบิ้งพี่น้องเป็นอุ้มเป็นผู้อยู่ไม่ตะเคียมันอโลดแต่หังเอาบ่ได้ เออมันมีแตะปลา พุ่นเบิ้งน่ะเปม พุ่นปุ้ยน่ะเปมก็ได้หัวใหญ่ๆคือกัน
อ้าว
ใช่ ปาด
อ้าว ต้องให้พี่มันเบิ่ง
ปาดพุ่นพุ่นพี่น้อง
หอม
หอมหวยหวยมันแซงนี่เด้อไผบ่เคยเห็นมันแซงนี่เบิ่งนี่
เพราะว่าสิพ่อได้
เออจะว่าสิพ่อได้พุ่น
ตกออกจนว่า
ปาดเพิ่นได้เต็มกระตาโลด นี่เด้พี่น้องเคี้ยมันนี่มันเป็นสีล่ะนี่ มันเออใบมัน
ใบมัน
มันสิเป็นอันใบกันคือจังใบหยังก่อนนะเปม
เออ บ้านเฮาก็สิเอิ้น เรียกต้นหมา
เออ
เรียกต้นหมานี่แหละ
แต่มันเป็นใบอัน อันแหลมแหลม
ใบมันใบใบแหลมแหลม
เออ นี่นี่ โอ้ยกว่าสิได้แต่ละอัน ยากอะปู้ยพุ่นนะเปมเคี้ยตายตายพ้องกว่าสิตาย <laughs> เออ